เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปีนะ หกหกลบสี่สอง คือ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เงินบำนาญชราภาพคืออะไรนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินที่ประกันสังคมจะจ่ายให้ทุกๆเดือนไปยันตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพได้ก็ต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้บำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ในกรณีส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ วิธีการคิดคือ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คิดดังนี้ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สามพันหก ร้อยหกสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สี่นะครับส่งเอ่อตัวอย่างที่สี่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเท่ากับ สิบห้า ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สองพันเก้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ตัวเลขนี้นะ เรามาดูตารางกันบ้าง ตารางในกรณีส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ จำนวนปีอื่นๆ ก็จะได้รับบำนาญตามนี้นะครับ แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านับนะครับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบนะครับ ประกันสังคมนะ ไม่ใช่นับตั้งแต่วันเริ่มงานหรือวันที่เข้าประกันสังคมนะครับ ซึ่งไอ จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบเนี่ยนะครับ มันเริ่มนับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง พอเขาเริ่มส่งเงินสมทบณช่วงเวลานั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้นับนะ เพราะนั้นจะไปดูก็ต้องไปเช็คกันให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ แต่ถ้าใครถามว่า เอ้ย แล้วถ้านับแบบนั้น ไอ้สามสิบห้า ปี สามสิบสี่ ปี สามสิบสาม ปีอะไรพวกเนี้ย มันมาจากไหนนะครับ ณ ปัจจุบัน ที่ออกคลิปวิดีโอมันประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนี่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ เราต้องมอง มองไปถึงในวันข้างหน้าในอนาคตด้วยนะ ว่าถ้าเกิดส่ง จำนวนส่งเงินสมทบประมาณนี้จะได้ประมาณไหน เป็นการวางแผนนะ เราจะมายึดแบบ ดูแค่ณปัจจุบันไม่ได้ เราก็ต้องวางแผนไปด้วยในอนาคตนะครับ เพราะแต่ละท่านเป็น first jobber เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันส่งเงินสมทบแน่นอน และ first jobber อาจจะต้องอยู่ยัน สามสิบห้า ปีอย่างเงี้ยทำงานในระบบ สามสิบห้า ปี เพราะนั้นไอ้พวกนี้แหละนะครับ มันก็จะคือสิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ